สรุปให้พอดแคสต์ พอดแคสต์ที่จะมาสรุปหนังสือให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายๆ โดยเพจสรุปให้ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สรุปให้พอดแคสต์นะคะ สำหรับพอดแคสต์ในตอนนี้มิ้นจะมาสรุปหนังสือที่ชื่อว่าคุณมีความสุขกับงานที่ทำอยู่หรือเปล่าค่ะจริงๆเนื้อหาในหนังสือเล่มนี้นะคะ มันอาจจะไม่ค่อยตรงกับชื่อหนังสือเนาะ คือ คือเนื้อหาค่ะ มันจะเกี่ยวกับมุมมองในการทำงานในการใช้ชีวิตมากกว่าตอบคำถาม คำถามเนี่ยก็คือ คือในหนังสือเขาบอกว่าสิ่งต่างๆรอบตัวค่ะ มันเหมือนแบบอาจจะดูยากไปหมด มีแต่ปัญหา มีแต่ข่าวร้าย มีแต่นู่นนี่นั่นนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย เขาบอกว่ามันไม่ได้ยากขนาดนั้น คือเราสามารถ ทำสิ่งเหล่านี้ได้ด้วยการเปลี่ยนมุมมองง่ายๆแค่นิดเดียวอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือจะเป็นเหมือนแบบวิธีในการเปลี่ยนแนวคิดเปลี่ยนมุมมองอะไรอย่างงี้มากกว่าที่ทำให้เรา มีความสุขในการทำงานมากขึ้นอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็หนังสือเล่มนี้นะคะ ก็เขียนโดยคุณเดล ดอตเทนนะคะ เป็นนักเขียนที่มีผู้ติดตามมากกว่า สิบ ล้านคนเนาะ อย่าง เอ่อ ข้อแรกเลยนะคะ ก็คือปัญหาของความสำเร็จค่ะ คือ ปัญหาของความสำเร็จเนี่ยคือเหมือนกับ ให้เราทำสิ่งที่ชอบอะแต่เราไม่รู้ว่าชอบอะไร อันนี้คือปัญหามาก คือหลายๆคน ไม่รู้ว่าตัวเราเองชอบอะไรอย่างเงี้ย มันเลย ทำให้เราไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรกับชีวิตดีอย่างเงี้ยค่ะ ส่วน บางคนก็คือได้ทำสิ่งที่ชอบแต่ไม่มีความสุขอะไรเงี้ย นี่ก็กลับกันอีกก็คือ รู้สึกรู้รู้ว่าตัวเองชอบอันเนี้ยชอบมากๆ แต่ว่าทำไปทำมาแล้วมันไม่มีความสุขอะไรเงี้ย เขาก็บอกว่าอย่าให้เรายึดติดกับเป้าหมายมันมากเกินไปว่า เราแบบเราจะต้อง ได้อย่างนี้ทำแบบนี้เท่านั้นถึงจะมีความสุขอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือเหมือนแบบให้ลองแบบปรับตัวปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงให้ได้ทำอะไรก็ลองทำดูลองทำดูชอบไม่ชอบก็ลองทำดูอะไรอย่างเงี้ย คือแทนที่เราเหมือนจะตั้งเป้าหมายแบบใหญ่ว่าฉันจะต้องได้เงินเท่านี้จะต้องมีรถนั่นบ้านนี่อะไรเงี้ยค่ะ เขาบอกว่าให้ตั้งเป้าหมายเดียวเลยของชีวิตคือพรุ่งเนี้ยจะต้องดีกว่าเมื่อวานที่ที่ผู้เขียนเขาแนะนำนะคะ ก็คือวันเนี้ยเนี่ยวันเนี้ยจะต้องดีกว่าวันที่แล้ว คือให้เราทำสิ่งใหม่ในวันนี้ หรือว่าทำสิ่งเดิมให้มันดียิ่งขึ้นมากกว่าเมื่อวานที่เราทำอะค่ะ อันเนี้ยเหมือนแบบเป็นสิ่งที่อาจจะเปลี่ยนความคิดของหลายๆคนที่แบบว่าจะต้องตั้งเป้าหมายใหญ่ตลอดเนาะ ก็แค่เป้าหมายแค่เนี้ยลองดูค่ะ มันอาจจะมันอาจจะเปลี่ยนแปลงเราได้เลยเนาะ ต่อไปค่ะ try never fail ก็คือให้เรา ให้เราเหมือนแบบจริงๆแล้วแบบการประสบความสำเร็จนะคะ มันมันขึ้นอยู่กับจำนวนครั้งที่เราได้ลองนะคะ แบบยิ่งลองมากมันก็จะยิ่ง ยิ่งแบบล้มเหลวมากอะไรอย่างเงี้ย มันจะรู้ว่า เออความสำเร็จมันไม่ได้มาง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือให้เตรียมใจไว้เลยว่าลองลองสิบเนี่ยมันอาจจะประสบความสำเร็จสักหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยต่อไปนะคะคือให้เราหาโอกาสให้มากพอเนาะก็คือถ้ามีโอกาสอะไรเข้ามาให้ลองทำให้หมดเลยค่ะเราจะได้รู้ว่า เราชอบอะไรกันแน่แล้วเราทำอะไรได้ดีกันแน่คือหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้อะไรเงี้ยว่าว่าเราอาจจะมีหลายๆอย่างที่เราทำได้ดีแต่ว่าเราไม่เคยลองแล้วเราจะรู้ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นคือให้ลองให้มากที่สุดเราจะได้รู้ว่าเออมันจะมีผลลัพธ์อะไรเกิดขึ้นไหมหรือเราจะชอบไหมหรือว่าเราจะทำได้ดีไหมอะไรอย่างนี้นะคะคือถึงแม้ว่ามันแบบทำแล้วมันไม่ได้มันล้มเหลวอะไรเงี้ยแต่อย่างน้อยก็คือเราก็ยังได้เรียนรู้ว่าเออเราทำเรื่องเนี้ยแล้วมันทำได้ดีนะหรือว่าทำเรื่องนี้คือยังไงก็ไม่ไม่ได้แน่ๆก็ไม่ทำต่ออะไรเงี้ยค่ะก็คือได้เรียนรู้ข้อต่อไปนะคะเป็นเหมือนการหาไอเดียเนาะว่าแบบเราจะทำอะไรดีอย่างเงี้ยก็คือ อย่างข้อแรกก็คือจากสิ่งที่ทำในงานนะคะในงานเรา มีไอเดียอะไรพอที่จะทำให้เราไปต่อยอดในการทำอย่างอื่นได้ไหมหรือว่า ความไม่พอใจในงานเราเนี่ยเรารู้สึกว่าไม่พอใจในในงานเราที่มันมีปัญหาเนี้ยเราสามารถนำไปแก้ปัญหาเราสร้างเป็นธุรกิจหรือทำอะไรต่อยอดจากนี้ได้ไหมหรือว่า ความผิดพลาดในงานอะไรเงี้ยค่ะก็คือเหมือนเหมือนกับความไม่พอใจเหมือนแบบหลายๆคนอาจจะอยากทำธุรกิจหรือว่าทำอะไรเป็นของตัวเองนะคะก็ลองสังเกตไอ้สิ่งที่เราทำอยู่หรือสิ่งรอบๆตัวเราเนี่ยว่ามันมีปัญหาอะไรที่เราสามารถแก้ได้หรือเปล่าแล้วสามารถนำไปต่อยอดเป็นธุรกิจเป็นสตาร์ทอัพอะไรขึ้นมาก็ก็ตามแต่ที่เราอยากจะทำนะคะและจบด้วยเริ่มเดี๋ยวนี้ค่ะก็คือมันไม่มีเวลาที่เหมาะสมไปมากกว่านี้แล้วเวลาที่ดีที่สุดก็คือตอนนี้เลยเพราะว่า ถ้าเรารอเนี่ยไอเดียที่ดีมากๆค่ะมันก็อาจจะมีคนเอาไปใช้หมดแล้วเนาะคือกว่าจะถึงตอนที่เราทำก็คือคนเขาก็ทำกันไปหมดแล้วอะไรเงี้ย ก็ถ้ารู้สึกลังเลก็คือให้ทำเลยค่ะลองไปเลย ดูว่าได้ไม่ได้ดีไม่ดี ลองทำไปเลยสักแบบ เดือนนึงอะให้เต็มที่สมมตินะเรื่องเนี้ยลองทำไปเลยเดือนนึงทุกวัน วันละชั่วโมงอะไรเงี้ยลองทำไปลองดู หรือบางคนถ้ามีความอดทนก็ทำไปเลยค่ะหลายๆเดือนดูดูว่าเราทำได้ไหมถ้าไม่ได้ก็คือหยุดถ้าได้เอ้ยดี work ทำต่อไปเลยค่ะทำให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เนาะ หวังว่าทุกคนจะเหมือนแบบ มีความสุขกับสิ่งที่ทุกคนทำอยู่ มากขึ้นนะคะ หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากพอดแคสต์ในตอนนี้พบกันตอนหน้าสวัสดีค่ะ ติดตามสรุปให้ได้ที่ Facebook YouTube และ Blockdit ค่ะเพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย